ตั้งตรองควายได้ประทับและปกปัก ที่ได้อยากเจ็บใจไอ้นักหนา หยิบอาวุธไปสู้นุดบุษบาปากายาก้าวรบรัน ออรือในทันที เข้ามาสิ เดี๋ยวจะได้รู้สึกว่าการที่แย่งผัวชาวบ้านก็ไปยังมาที่มา ในขณะที่ ต่อสู้กัน แสงอัคคีได้ทำอาวุธหลุดจากมือ บุษบาเข้าไปทุบตีสั่งสอน จนเธอสู้ไม่ได้วิ่งหนีมาที่กลางป่าแห่งนี้ช่วยด้วยอย่าหนีมานี่ ช่วยด้วยเปียกปูนแก้วอย่าหนีมานี่ ตีตีตีโอ้ยอย่าหนีมานี่ ลักไว้ด้วยลักไว้ ลักมาตั้งนี้ด้วยตูดมากูเก็บไว้ใต้ปลัง ว่าได้เลยไง ช่วยด้วย ไอ้เปียกปูนแก้วช่วยด้วย มาหน่อยเออลักมาลักมาแกเปลก็แล้วลักมา ฮะ โอ้ยอย่าแล่นอย่าแล่น จับไม่ได้อย่าแล่นอย่าแล่น ว่าได้เลยไง ใจไอ้เตียงเจ้าย่อยรู้ กว่าตายกว่าตาย กว่าตาย ไอ้เตียงตกแต่งไม้นู่นตามเรที่ กว่าตายกว่าตาย กว่าใจเอ้ยเตียงตกแต่งเล่นก็ไปปลากว่าใหญ่เจียมแล้ว ไอ้เตียงมานี่ก่อน โอ้ขนาดนี้ช่วยกว่าใจ พ้นจากสุดใจอัคคี ปลอดภัยแล้ว เป้แค่ตัวกระหม่อมขอบใจเธอมากนะบุษบาที่มาช่วยพี่เอาไว้ เอ่อกวาจ้าปยากะ เป็นยังไงพี่หนุ่ยไอ้เต็งต้องเต็งครับ พี่เท่งโดนมีดโดนเบียดครับ อ้าว แล้วแกไปไหนแล้วนัวกับวิ่งไปขึ้นไปปรักนู่นเลย ไปตั้งวัดไรไง กว่าใจมาก่อนนะครับ มาช่วยเต็งก่อนมาต่างนี้ครับ บุษบาพัก เหนื่อยตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวน้องจ่าสมุนไพรไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะพามา พี่หนุ่ยรอ รอด้วยพี่หนุ่ย กับอันเลยมาแต่เนี้ยผม เล่นตาอยู่เล่นแบบเจ๊เจ๊ ไอ้หนุ่ยก็กวนตั้งใต้ที่นะ อย่ามา กางเกงรูจะเป็นปาดอยู่ตรงไหนมากูนี่ อย่ามาเว้ยอย่ามาอย่ามา เนี่ยกว่าใจมาได้แต่นี้ ไอ้เต็งต้องเต็ง เอา พี่เท่งโดนมีดเหรอ เออไม่ครับ ไหนดูแผลที่ไม่ใช่ผู้ร้ายเลยครับ วันนั้นเลยก็ไปเตะกันเมื่อกี้กาดหม้อนี่ ตอนเดี๋ยวเราต้องมัด ป้าไปตรงโรงพยาบาลก็ได้หรือว่าป้าไปไหนก็ได้ป้า อนามัยก็ได้บ้านหม้อก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพี่นุ้ยจับทางนั้นผมจับทางนี้กว่าใจครับอย่าบ้าทำไมหนุ่ยครับ ไอ้หนุ่ยมันจำนวนมานี่ จัดแม่มกี้การนักหน้ากับหม้อไอ้หนุ่ยอย่าเปรตยกขึ้นมาอย่าตา ดึงขึ้นไปพี่หนุ่ย บ้าจริงๆอ่ะ ไอ้จัด เปรต เอา เดี๋ยวนายกวายใจไปไหนนู้น เดี๋ยวนายกวายใจมาห้ามแล้ว ใจก็จริงเร็วอื้ออ่ะ เดี๋ยวเอ็ไม่บอกเดี๋ยวกูบอกปลื้อกวายใจมา จัดแบบ บ้าจริงมึงอะหนุ่ย เดี๋ยวนายจุดอยู่ไหนอารมณ์กูตดตังไหนแล้ว ตึงจำเปลืออันทีนี้ ปนี้ตะ rồiเดี๋ยวกู โอ้ ก้อยบางวันมึงไป โอ้จริง ไม่ใช่จะเจ้าเปล่าๆนะไม่ใช่จะที่บอกวันโอ้ปากเปล่าๆนะต้องเจ้าอันก็แบบนี้ เจ้าเปลือเจ้าบงต้องรอย เงาไม่แต่จะตันตึงเจ้าบงนี่อันลังมาละ อืม กรอบเจ้าบงใจตีอ่ะอย่าบุญแต่ละ นะกรอบเจ้าบงใจตีเออ อืม ขึ้น อย่าให้รอมาหน้าเลยอ่ะ ก็ว่าก็กูเลยอ่ะ ไป เห็นตดเลยติดเปิดแอร์มั่งเลย เปิดหม้อรถ จัด โอ้เล่นเล่นอ๋อ อย่าเดี๋ยวไปโอ้เล่นเลยอ่ะ บ้าเจ๊หนุ่ยไปไปไป น้อยบาดอยู่ไหนเจ๊นู่นประนูไม่นู่ โอ้นู่นนู่นเรื่องเรื่องอยู่นั่นว่าจุดมึงนะ จัดเอ้ยกูเลยราราจริงกับมึงจัดจริงอืมเหตุแม่มึงเก็บตัววอนปลาแล้วกูอ่อมโอ้พี่ไรมันนี่อ่ะ หันมาบอกบุตรบายอดยาจิต ควันชีวิตกองปีตามที่มา พี่จะพานารีนี้ไปวังไพร ชวนชุดใจนวลน้อง หอรือตัดจองไปหอยาที่หนึ่งตัดว่าตึง น้องหน้าจึงไปแร่ แย่ตีหนึ่งตัดว่าตึงจึงไปแร่ ให้งามแต่รออยู่นี่ตามตีมา พักที่นี่ก่อนนะบุษบา และนี่เป็นบ้านพักของใครครับควายชาย นี่คือบ้านพักของพี่หนุ่ยพี่เท่ง พักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะไปกราบทูล เสด็จพ่อและเสด็จแม่ว่าตอนนี้พี่มีเจ้าสาวมา รอการต้อนรับอยู่แล้ว เธอพักผ่อนที่นี่นะบุษบาเดี๋ยวตอนเย็นพี่จะนำวอช่อฟ้ามารับเธอเพคะทูลกระหม่อม อยู่หน้าวังก่อนนะน้องอย่ามองไม้ แต่วันใบปีจะลา รับหน้าใหญ่ ให้ชนกและชนนีกองปีนี้ได้รู้เรื่อง ได้แต่งเครื่องเกียรติยศ อันสดใส นำเบียร์ปีบุษบาก้าวราชัย วันต่อไปปลายกว่า น้องน่าจะเติดตูน ลูบลังแล้วจังกว่าก่อนจากน้อง บอกเนื้อต้องเมียปี รักเรามีจินทูน หันมามองหน้าใหญ่ใจอาดูลและนำกามูล ขึ้นไปแควเจ้าเวียงใจ แล้วนำกามูลไปแคว เจ้าเวียงใจ พอเมื่อตึงวังและลูกนางก้มกราบบาท กระจัดจาตอดพระเนตร บัดนี้สังเกตอา เมื่อมองเห็นกว่าใจ เข้ามาไกลแล้วกราบบาท จัดตามว่ามานี้ ในท้องปีอยู่ที่ใด โอเตงกับนุยยังคอยตา โอหรือหน้าวังปลาย เตงกับนุยยังคอยตาหน้าวังไพร พร้อมชุดใจบุตรบา ที่เตมาจากซาลาย เป็นผู้หญิงที่ร่วมห้องกับน้อไทย แม่หน้าใหญ่งามปัก คนที่น่ารักกัน กลับมาแล้วรุเตปกรณ์พระเจ้าเกษตรพ่อ ชูผอมไปเยอะนะลูกนะ พระเจ้าเกษตรแม่ และบุตรบาที่เธอบอกว่า มารออยู่ที่หน้าพระราชวังเนี่ยเขาเป็นใครลูก เขาเป็น เมียเก้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะฮะ เป็นเมียลูก พระเจ้าเกษตรพ่อ เทปกรณ์ เธอลืมคำมั่นสัญญากับพ่อแล้วลูก ว่าพ่อเนี่ยจะไป สู่ขอ คว้าหญิงกาหลงจากนครเวียงพิง ให้อภิเษกสมรสกับเธอ แต่ก้ากระหม่อมไม่ชอบเธอพระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อมจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าบุษบาเท่านั้นไม่ได้สิเทพกรพ่อมั่นหมายกับเขาไว้แล้วเธอต้องแต่งงานกับเขา และตอนนี้เขาก็มารอที่นี่แล้วด้วยอุ้ยมาแล้วนะไปกัดเสด็จพ่ออืมออกไปฮะ ดูสิเพคะ ฟ้าชายเทพกร เธอทำกับเขาอย่างนี้ได้ไงฮะ ก็กระหม่อมไม่ชอบไปจ้ะ ดูสิการแต่งกาย เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ชนตัวสาธารณะโลมเลียเรืองร่างของเธอ ซึ่งเป็นเจ้าสาวของผมมันน่าเกลียดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเธออย่าไปดูถูกกูนะผมไม่ได้ดูถูกพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อเพคะต้องจัดการเรื่องนี้นะคะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้พ่อจะจัดการให้ จริงๆนะเพคะเสด็จพ่อ จริงจ้ะลูกถ้าอย่างนั้นหนูไปรอแล้วนะเพคะ เทพกร เธอจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อกาหลงหรือเปล่า ไม่แต่งพะยะค่ะ พ่อให้เวลาเธอคิดและเปลี่ยนใจได้นะ เกล้ากระหม่อมจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อกาหลงอย่างเด็ดขาด ผู้หญิงคนเดียวที่เกล้ากระหม่อมจะแต่งงานคือบุษบา เพราะบัดนี้กระผมได้มีลูกกับเขาแล้วเป็นผู้หญิงและน่ารักเสียด้วยทหาร ด้วยเกล้าเรื่องหม่อมขอเดชะพะยะค่ะจับตัวฟ้าชายไปขังไว้เดี๋ยวนี้ อย่าหนีพะยะค่ะโอ๊ยเสด็จพ่อ ขังเขากระหม่อมทำไม เมื่อเมื่อหากไม่แต่งงานกับกาหลง แกอย่าหวังว่าแกจะเป็นอิสระไป ทูลกระหม่อมไปคะ ทำไม ทูลกระหม่อมทำอะไร ทูลกระหม่อมใจร้ายใช่ฉันใจร้าย เพราะฉันต้องการที่จะให้ลูกรู้จักคำว่าพ่อ ฉันเป็นพ่อเลยฉันไม่เคยเลยที่จะ ยื่นสิ่งที่ว่าไม่ดีให้กับลูก ทุกๆอย่างที่ฉันยื่นให้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีเสมอ อีแค่ผู้หญิงคนนี้ที่เราสามารถจะอบรมสั่งสอนเธอให้เป็นคนดีได้ และทำไมเขาต้องจ้องดูถูกและเกลียดชังเขาถึงเพียงนี้ เธอต้องอบรมสั่งสอนลูกสมัย ขังแล้วก็ขังไปสิเพคะ ขัง ขังให้ตลอดชีวิตไปเลย นายปราบ เออในการในการม่อมก็เลยอยากกลับไอ้มังก้มไปเลยครับไปสืบดูที่ว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าบุษบาสานุศิษย์ของท่านอาจารย์โคนธัญญะนั้นอยู่ที่ไหน ทราบแล้วมารายงานเราด่วน ครับตอนมังก้มหน้าไปเลยครับ องค์พระราชาสั่งทหารให้ดูแล เพื่อจะแก้ไขทันในปัญหา รับสั่งเสร็จมาประมาประทับอยู่แปลงแปล ปราบโยธาตอนนี้รับคำอำลานาย พระนางเจ้าก้าวบรรทมยังไม่รับ มีตุกตับไปตามเนื้อความหมาย ลูกกลับวังบอกว่ามีที่จะไป แม่อยากได้รู้เห็น เป็นควันแต่โอปลอมพระองค์และรีบลง โอ้นี่หรือจากประสาท ปลอมพระองค์และรีบลงจากปราสาท ราชินีนาถเสด็จไปยังพระทัยปรารถนา ปลอมพระองค์และรีบลง ตัดประสงค์ตัดบัดกาไปสืบนุดบุตรสบา ลูกศิษย์ตาโยคี แล้วไปสืบนุดบุตรสบา ฟ้าชัยรับสั่ง ให้บุษบา พักผ่อนอยู่ที่บ้านพักข้าราชการของนายหนูนุ้ยและนายเท่ง ดึกแล้วตอนนี้ฟ้าชายก็ไม่กลับมา บุษบาได้นั่งรอฟ้าชายที่ตรงนี้ ไม่ยอมทานข้าวไม่ยอมทานน้ำ และในขณะนั้น ได้มีเสียง ผู้หญิงวัยกลางคน ร้องเรียกมาในขณะนี้เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านอยู่ไหมคะ เจ้าของบ้าน เชิญทางนี้ค่ะนะ หวัดดีจ้ะหนู สวัสดีจ้ะนะ น้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ยจ๊ะ น้าเป็นแม่ค้ามาขายของแถวนี้จ้ะ มีน้ำดื่มไหมจ๊ะ มีจ้ะนะเดี๋ยวหนูจะจัดการให้ นี่เลยคะโอ้ขอบใจมากจ้ะ พอเข้ามาใกล้แล้วสืบตาม พอรื้อเนื้อความหนู